ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสาวกนกพร นาวาเรือน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดกองทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวกนกพร นาวาเรือน เกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 ปัจจุบันอายุ 42 ปี ภูมิลำเนา ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านวังจ๊อม อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเชียงดาววิทยาคม อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนวัดกองทราย ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 งานกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2563 จำนวน 6 รายวิชา 5 กิจกรรม ดังนี้ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสุขศึกษา วิชาพละศึกษา วิชาภูมิศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมแนะแนวและโฮมรูม รวมชั่วโมงการสอนทั้งหมด 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากกลุ่มงานต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. ปฏิบัติหน้าที่ครูสอนการแสดงนาฏศิลป์ 3. ปฏิบัติหน้าที่งานโครงการกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 4. ปฏิบัติหน้าที่งานโครงการกิจกรรมลูกเสือ 5. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และเวรวันหยุดราชการ 6. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียนวัดกองทราย ตลอดระยะเวลาที่ข้าพเจ้าได้รับราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงานดังนี้ ด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือคือสังคหวัตถุ 4 เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูลกัน แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน และยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เข้าไปในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มาตรฐานวิชาชีพ โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี และพัฒนาตนเองด้านการศึกษาด้วยตนเอง โดยมีการอบรม การพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่อาศัยวิชาชีพ แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัด และอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ เชื่อมั่น เห็นคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมีถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยมิได้ปิดบัง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่ 2 การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้ถึงความรักความอบอุ่น รู้จักการดูแลรักษาความสะอาด จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาหาความรู้และรวบรวมข้อมูลของนักเรียนรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิคกระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการ สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงานและปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันและอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายร่วมกับกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะในการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลงานการนำเสนอ สรุปการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในจรรยาบรรณของวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นคนดีสั่งสอนศิษย์อย่างเต็มความสามารถ และเป็นข้าราชการที่ดี ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณค่ะ